เย่ นำนะนำนะทุกคนเต้นตามน้องพอนะ
พี่
อันไหนอะ
เฮ้ยเราไม่มีลำโพง มีลำโพงเลยให้เปิด โทรศัพท์
โอเคพอแล้วครับเดี๋ยวเดินหน้าเลี้ยวขวาหมุนพวงมาลัย เปลี่ยนเป็นเดินหน้าเปลี่ยนเป็นเดินหน้า ชน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอเคตรงตรงตรงอ่ะเลี้ยวซ้ายเอาไปพูดผิดนะมันต้องเลี้ยวซ้ายนะ อ่ะตรงไปเลย โอเค โอเค มาเลยอ่ะเลี้ยวซ้ายไปชมไปหาพี่เอเลเฟนแล้ว ลงเลยเหรอลงเลยเหรอทำไมอ่ะ
ตำรวจจับ
ตำรวจจะจับ โว้โว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย two three
บ้องก็ดีหรอกมันเชื่อ
แล้วมันต้องมีท่าเต้นไหม
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
อีกที one two three
กุลิกะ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 เนี่ยกุลิกะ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 
อุ้ย โอ้นาบุ๊กร้องผิดเนาะ ร้องไงอีกทีเนาะ
ใช่สิเมื่อเช้าเราตื่นมาร้องยัง
บ้องก็ดีหรอกบ้องเชื่อ
บอง
กุลิกะกะกะ
เดีย
เสียงมันเป็นอย่างนี้นะก็เลย
ว ต้องอยู่คนเดียว เดดีเนี่ยไง เพลงที่น้าพอเรียกเพลงที่อยู่คนเดียว
<laughs>
มี
เพลงที่
มี
มียานด้วยมีแบบว่า
บ้านนี้เรียบร้อยดีจังเลยอ่ะ
เสียงต่ำ
เนาะเรียบร้อย
เพลงที่อยู่คนเดีย
อ๋อต้องมีแบบว่าลูกคอด้วยนะว้าย
ว
ทุกคน
จินตนาการ
เหรอ กันเลย
นี่ทำเป็นไหม
ไม่รู้ จริงมาไม่จริงแล้วเราไม่ไป
อะไรอ่ะ
BB
ใจเราใครนะ
6 Atomic Yellow Yellow อะไรนะ
นั่นแหละอัน นี้แหละอันนี้แหละ
Yellow Ray โอเค
อันนี้แหละไหม
โอ้โห จะทำป้ายให้มันอ่านไม่ออกเพื่ออะไรวะ
แต่ว่ามันเข้ายากนะดูอะ
เร็วมาแล้ว
เป็นป่าต้นไม้เยอะมาก
ก็เลยต้องอยู่คนเดียว ทิ้งไป
อ๋อ Bespokeify โอ้โห ดูมันตั้งชื่อแต่ละอัน
ปวดใจเหงาใจ
บริษัท
ก็รักเองเจ็บเองก็อยู่
อะไรคือบีสปอติฟายนะเหมือนรู้จัก
เร็วร้องแล้ว
วนไปซ้ายได้
มาแล้ว
เออทำไมทุกคนมัน
ก็เลย
บ้านเขาต้นไม้เยอะมาก
จบแล้ว วายเดียว ร้องดังๆก่อนร้องดังๆ
เดียว
ต้องทำลูกคอด้วยสิตะกี้ร้องไงก็เลยต้องอยู่คนเดียว เดียว
เพลงเดิมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องโหดเฉียงขนาดนี้เลย
ดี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 กดผิดเพลงฟังเพลงใหม่สิ
โอเค
เบื่อแล้วเหรอเพลงนี้
ต้องหาที่จอดรถในร้านเนี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
จู จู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  จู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 
So
จูจูจู
อุ้ย ใครอะ
ใครบีบแต่เนี่ย
ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเด็กร้องไม่เป็นเพลงหรอก
ใช่ น้องเพลงน้องพอร้องไม่เป็นเพลงน้องพอต้องร้องเพลงอะไรที่น้องพอร้องได้
เด็กเก่งถึงจะร้องเพลงเป็น น้องพอเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษไง
จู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 
Doe a deer, a female deer, ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself, far a long, long way to run.
โอ้ยน้องพอร้องไม่เป็น
ไม่มีใครหิวเลยเหรอ
Train
ไม่มีใครคิดว่าอยากกินอะไรเลยเหรอ
So
ไม่อยากกลับบ้าน
Tea I drink with jam and bread อยากไปไหนอะ
อยากไปไหนล่ะคะ พูดมาสิ
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่